สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำแอปพลิเคชันของเรานะครับ ให้สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลนะครับ เข้ามาเก็บไว้ใน Google Sheet ของเราได้แล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำในส่วนของการโชว์ข้อมูลนะครับ ถ้ามีการแตะที่ปุ่มโชว์ข้อมูลนะครับ เราก็จะให้นะครับไปเอาข้อมูลที่อยู่ในนะครับ Google Sheet นี้นะครับ เอาออกมาโชว์ที่หน้าจอของเรานะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับ อันดับแรกเลยก็มาที่บล็อกนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ปุ่มนะครับโชว์นะครับ บี ที เอ็น show on นะครับ แล้วก็ลากปุ่มนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วถ้ามีการนะครับแตะที่ปุ่ม show on นะฮะ เราก็จะไปที่นะครับเว็บนะฮะ ทีนี้จะใช้เว็บสองนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเว็บหนึ่งนะครับ เราจะใช้นะครับ ในการจอยข้อมูลนะครับที่เป็นฟังก์ชัน create นะฮะในการเพิ่มข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะพอจะโชว์นะครับ เราก็จะใช้เว็บคนละตัวกันนะครับ มาที่เว็บสองนะครับ แล้วก็นะครับมาที่ set เว็บสอง ยู อาร์ แอล to นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้เหมือนกันนะฮะ จากนั้นนะครับก็จะทำในรูปแบบเดียวกันกับตัวนี้เลยนะครับ ก็คือนะฮะ หรือจะนะครับง่ายสุดก็คือคลิกขวา duplicate มาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยลบออกก็ได้นะครับแบบนี้เลยนะฮะ จากนั้นนะฮะ global ยู อาร์ แอล ก็คือตัวเดิมนะครับ ฟังก์ชันก็เปลี่ยนไปนะครับ ฟังก์ชันเราก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่านข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็คือ read all นะครับ ก็ copy ตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันเปลี่ยนจาก create นะฮะ เปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน read all นะฮะ จากนั้นนะฮะ ส่วนอื่นๆนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ กด delete ได้เลยนะครับใช้ฟังก์ชัน read all ตัวเดียวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ลบทิ้งนะฮะอ่ะแล้วก็มาตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วทำใหม่นะ น่าจะเร็วกว่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เห็นว่าอ่ะเราทำได้หลายวิธีนะครับ จะ Copy ใหม่จะสร้างใหม่ก็ได้หมดเลยนะครับอ่าอ่าจริงๆแล้วมันเหลือแค่นี้นะครับ ก็คือนะครับ ถ้ามีการกดปุ่ม show all นะครับ ให้นะครับ join นะ global ยู อาร์ แอล และเรียกฟังก์ชันนะฮะ read all ขึ้นมาทำงานนะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นนะฮะ เมื่อนะครับให้อ่านข้อมูลนะครับ เราก็จะมีการซ่อนนะฮะ อย่างเช่นซ่อนหน้าตัวนี้นะครับ ในการ add ข้อมูลใหม่ตรงนี้เราก็ซ่อนไว้อย่างนี้นะครับ ปุ่ม save อย่างนี้เราก็ซ่อนไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ให้เรียกนะครับ ตัวที่แสดงข้อมูลก็คือตัวนี้นะฮะ ตัว list data ตัวนี้ขึ้นมาโชว์ ตอนนี้ list data ของเรามัน ซ่อนไว้อยู่นะครับ ไม่ได้ถูกติ๊กตรงนี้ก็แสดงว่าซ่อนนะฮะโอเคนะครับ เราก็แค่เพิ่มนะครับคำสั่งตรงนี้ลงเข้ามานะฮะก็คือนะฮะ ไปที่ list data ก่อนนะฮะไปที่ list data แล้วก็ไปเลือกตัว visible นะฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะ list data dot visible นะครับก็ให้มันเป็น true ก็เป็นจริงนะครับ ก็มาที่ logic นะครับ แล้วก็ลาก true มาใส่นะฮะ จากนั้นนะครับก็ให้นะครับ ตัว นี้นะครับหน้าเมนหลักของเรานะครับ ก็ให้กลับ ขึ้นมาแสดงเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้มีคำว่า show on กับ add เหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่นะครับ บล็อกนะฮะ มาที่ main ครับ แล้วก็ลาก visible นะฮะของ main อ่ะขึ้นมาโชว์เหมือนกันอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V นะฮะ ให้นะครับหน้า main ของเรานะครับ หน้าเมนูหลักของเราเนี่ย ให้โชว์ขึ้นมานะครับ จากนั้น หน้าเพิ่มข้อมูลเราก็นะครับให้ซ่อนไว้นะครับอ่าหรือวิธีหนึ่งนะครับ ใช้แบบนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V นะฮะ แล้วก็เลือก อตรงนี้ มี list อ๋อ มันเป็นคนละประเภทกัน มันเลยไม่รู้จัก โอเคนะครับ ใช้วิธีนี้ไม่ได้ ก็ต้องมาใช้วิธีนะครับ มาคลิกตรงตัว layout นะฮะ เป็น add data ตรงนี้นะครับ add data แล้วก็ set visible โอเคนะครับ แล้วก็เป็น false นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ให้เป็น false นะครับ ก็คือนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นหน้า add data นะครับ แล้วก็ซ่อนไว้นะครับ ไม่ต้องโชว์นะครับ เพราะว่าเราจะโชว์ข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ซ่อนไว้จากนั้นนะครับ จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มอัปเดต ปุ่ม delete พวกนี้นะครับ เราก็จะซ่อนไว้มันครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ปุ่มต่างๆที่อ่าอยู่ตรงนี้นะฮะ btn delete อย่างเงี้ยก็ยังซ่อนไว้อยู่นะครับ ก็มาที่ visible นะฮะ set visible อ่าใส่เข้าไปนะฮะ เป็น false เหมือนเดิมนะครับ จะไม่โชว์ปุ่มนะฮะ Ctrl C Ctrl V นะฮะ ปุ่มอัปเดตก็ไม่โชว์ครับ ปุ่มอัปเดตก็เป็น false นะฮะ อันนี้อยู่ที่นะฮะ อยู่ที่การดีไซน์นะครับ อันนี้ผมดีไซน์แบบนี้นะครับ ว่าให้ตัวไหนโชว์ ตัวไหนซ่อนอย่างนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะให้ปุ่ม Add data show ได้นะครับ ปุ่ม add data อ่าตัวนี้ให้โชว์ได้นะฮะ ก็ copy แถวนี้แหละก็ได้ Ctrl C Ctrl V นะฮะ ปุ่มเพิ่มข้อมูลนะฮะ btn add นะครับให้เป็น true นะฮะ ก็คือสามารถที่จะกลับมาโชว์ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test test ดูก่อนนะครับ refresh นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปิดสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมานะครับอ่ะถ้าแตะไปที่ add เห็นไหมครับ ถ้าแตะไปที่ add ก็จะเพิ่มข้อมูลนะครับ ถ้าแตะไปที่ show all นะครับ เนี่ย พอแตะที่ show all เห็นไหมครับ ปุ่มนี้ก็โชว์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปุ่ม show all ก็ยังอยู่ และทีนี้เราจะให้มันแสดงข้อมูลนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ทำยังไงนะครับ อ่า ตอนนี้มันกลับมาแล้วนะฮะ วิธีการนะครับ เราก็เมื่อกี้เราบอกว่าให้เว็บสองใช่ไหมครับ เว็บสองนะครับ อ่า จอยกับฟังก์ชัน read all นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาที่เว็บสองครับ แล้วก็นะครับ คราวนี้ไม่ต้องพลาดแล้ว มันมี got file กับ got text นะฮะ ให้เราเลือก got text เลยนะครับ อ่า ไม่ให้พลาดละทีนี้นะครับ got text นะฮะ when เว็บสอง got text นะฮะ เราก็ทำการนะครับ get ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะฮะ ลากออกมา แล้วก็มี set ยู อาร์ แอล ตรงนี้ลากออกมานะครับ แล้วก็ใส่ set เข้าไปก่อนนะครับ เปลี่ยนจาก set ยู อาร์ แอล นะฮะ เป็น เอาเดี๋ยวเราต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อจะมาใช้ในการอ่านค่าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ มาที่ variable ครับ แล้วก็ initial นะฮะ global name นะฮะ ตั้งชื่อตัวแปรว่า ดี บี ก็แล้วกันนะครับ ดี บี database นะโอเค ลบออกให้หมดก่อน ดี บี แล้วก็ให้มันเป็นแบบ list นะครับ ที่เป็นแบบ list ว่างเปล่าก็มาที่ list นะครับ create empty list นะครับ เป็นการสร้าง list ขึ้นมานะครับ เป็นแบบว่างเปล่าก่อนนะฮะ จากนั้นนะฮะเราก็นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนจาก set นะครับ ยู อาร์ แอล เป็น set global ดี บี นะครับ ให้ตัวแปร ดี บี นี้นะฮะ ให้ไปอ่าน list นะครับ จาก table text นะครับ แบบ ซี เอส วี นะครับ ก็มาที่ list from ซี เอส วี table text โอเคนะครับ ตรงนี้มันจะมี row text table text นะฮะ ให้เราใช้ table text นะครับ list from ซี เอส วี นะครับ ให้มันอ่านค่ามาเป็น ซี เอส วี นะครับ ซี เอส วี มันก็จะเป็นเหมือนกับข้อมูลมันเรียงติดกันแล้วมีการคั่นข้อมูลด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ เราเรียกว่า ซี เอส วี นะฮะ จากนั้นนะตรงนี้ก็เอา get ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ get ใส่เข้าไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น get response content นะครับ ให้นะครับรับ ข้อมูลเข้ามาเก็บไว้ใน content นะครับ ในรูปแบบของตัว content นะฮะ จากนั้นนะครับ เวลามันเอามาเนี่ยมันเอาข้อมูลมาหมดเลยนะฮะ ข้อมูลที่มันเอามาเนี่ยมันเอามาตั้งแต่แถวแรกเลย เอามาหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแถวแรกเนี่ยมันก็จะเป็น index แรกนะครับ เราก็จะไม่ต้องเอามาโชว์ก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น เป็นตัวหัวข้อมูลนะครับ หรือว่าเป็นตัวชื่อข้อมูล ไอ ดี name nickname phone เราไม่ต้องเอามาโชว์ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะนะครับทำการ remove ออกนะฮะ วิธีการ remove ก็คือมาที่ list นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า remove list นะครับ ตรงนี้นะฮะ remove list item list นะครับ ก็มาที่นะครับ get ยู อาร์ แอล ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ดี บี นะฮะ list ดี บี ของเราเนี่ยนะครับ index ไหนที่ลบออกนะครับ ก็คือ index แรกนะครับ เนี่ยแถวแรกเนี่ยเราเรียกว่า index แรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น index สอง index สาม index สี่อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น index หนึ่งนะฮะ index แรกก็คือ index หนึ่งนะครับทำการลบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาที่ math นะครับ แล้วก็ไปเอาตัวเลขมานะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ระบุนะครับ ก็คือ index หนึ่งนะครับ ไม่ต้องเอามาโชว์นะ remove ออกเลยนะฮะ จากนั้นนะครับไปที่ variable นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อนะครับ ชื่ออะไรก็ได้ อ่ะ ชื่อว่า sum นะครับ ตั้งชื่อว่า sum ก็ได้นะฮะ จากนั้นนะฮะให้เป็นแบบไหนตัวแปรชนิดนี้นะครับ ก็จะเอาเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ copy มาเลยนะครับ ให้เป็นแบบ list ว่างเปล่านะครับ create empty list นะฮะ แล้วก็มาที่ variable อ่าไม่ใช่โทษที ให้มาที่ control อ่ามาที่ control แล้วก็ไปเลือก for each item in list อ่าเอา for each item in list ตรงนี้นะครับ แต่ละ item ใน list นะครับ list ของอะไรนะครับ ก็ list ของ ดี บี นี่แหละนะครับ คลิกขวา duplicate ก็ได้นะฮะ นะใน list แต่ละ list นะฮะแต่ละ list แต่ละรายการนะครับจาก Global ดี บี ที่เก็บค่านะครับ มาแบบ ซี เอส วี เอาไว้ใน content นี่แหละนะฮะ เราก็จะทำการ add เข้าไปนะครับ เข้าไปในตัวแปร sum นะฮะ วิธีการก็มาที่ list แล้วก็มาเลือกคำสั่ง add นะครับ add เข้าไป add item list นะครับ list จากนั้นก็มาเอาตัว sum ตัวนี้นะครับ get sum นะฮะ get item ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น sum นะครับ ที่เราสร้างตัวแปรตัวนี้ขึ้นมานะครับ sum นะฮะ จากนั้น item นะครับก็ไปที่ list แล้วก็ select list ไป select list นะตัวนี้ไปเลือก list นะครับ item นะฮะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ get item นะฮะ get item ใส่เข้าไปนะครับ index นะครับ ก็ duplicate ตัวนี้มาเลยนะฮะอ่ะ index หนึ่งนะฮะ ก็ทำการนะครับนำข้อมูลเข้ามาเรียงนะฮะ จากนั้นให้ทำการ set list view นะครับ เราจะเอาข้อมูลนะครับมาโชว์ผ่าน list view ตัวนี้นะครับ คลิกไปที่ list view นะฮะ ไปที่ set element นะฮะ set view หนึ่ง element นะฮะ แต่ละข้อมูลนั้นเราเรียกว่า element นะข้อมูลแต่ละชุดแต่ละชุดที่เอาเข้ามาโชว์เนี่ยเรา element นะแต่ละแถวแต่ละ record เนี่ยนะครับก็คือแต่ละ element นั่นเองนะฮะแล้วเราก็นะครับ get sum นะครับ คลิกขวา duplicate get sum ใส่เข้าไป โอเคอ่ะ get item เปลี่ยนเป็น get sum โอเคนะครับอ่ะเมื่อนะครับ เมื่อดึงข้อมูลมาแล้วนะฮะอ้าวโอเค ตรงนี้นะครับ เมื่อกดปุ่มนะครับทำการ join ยู อาร์ แอล แล้ว เราจะให้ตัวนี้ทำงานเราต้อง con นะครับเว็บสองก่อนนะครับ มาที่เว็บสองอ่าเว็บสอง get อ่าต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ ไม่งั้นฟังก์ชันนี้จะไม่ทำงานนะครับอ่าเมื่อมีการเชื่อม ยู อาร์ แอล ให้ con นะครับเว็บสองนะครับ เมื่อเว็บสองนะฮะ got text นะครับ ก็ให้เอาข้อมูลมาโชว์โอเคนะครับคำสั่งก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันดูครับ มาที่สมาร์ทโฟนนะฮะ test ก่อนนิดนึงก็ได้ refresh นะครับ เปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วมาที่ show all มาไหมข้อมูลอ่าโชว์มาแล้วนะครับ ตอนนี้มีข้อมูลอยู่ เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอส ศูนย์ ศูนย์ สอง เอส ศูนย์ สาม นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เราจะเอาข้อมูลเฉพาะนะครับ ไอ ดี เท่านั้นมาโชว์นะครับ ตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่ สาม ชุดนะฮะ เนี่ยก็เอาเฉพาะข้อมูล ไอ ดี มาโชว์นะครับ ส่วนจะให้โชว์ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เป็นสีอะไรตรงนี้นะฮะ เราก็จะต้องมาปรับตรงนี้นะครับ Designer นะครับ Designer แล้วก็นะครับคลิกไปที่ List View ตรงนี้นะครับ เนี่ย Background อย่างเงี้ย Background นะฮะ จะเอาสีอะไรนะครับ เมื่อกี้มันสีเข้มๆนะฮะส่วนจะเอาสีจางๆนะครับส่วนผมใช้สีเหลืองก็แล้วกันเซตนะฮะ สีเหลือง แล้วก็นะครับขนาดฟอนต์ ขนาดฟอนต์สีอะไร ขนาดฟอนต์ขนาดเท่าไหร่ ความสูง scrolling นะฮะ อ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะค้นหาก็คือให้มันโชว์นะฮะ สามารถที่จะกรณีที่ข้อมูลเยอะๆนะครับ เราสามารถที่จะค้นหาข้อมูล ให้เราติ๊กตรงนี้ลงไปด้วยครับ show filter bar นะครับ show filter bar โอเคนะครับ เนี่ยเวลาเราแตะที่ show on นะครับ เนี่ยมันจะมี show search ขึ้นมาตรงนี้ให้เราด้วยนะตอนนี้ตัวหนังสือมันใหญ่นะครับ ตอนนี้ font size ยี่สิบสอง ใหญ่มากนะสมมติว่าเอาเหลือสัก สิบหก ดูซินะครับ เหลือ สิบหก show all อ่าเล็กลงแล้วนะครับ เล็กลงแล้ว จากนั้นนะฮะ ตรงไหนอีกที่เราปรับได้อีกตรง search list ตัวหนังสือสีขาวนะครับ ตอนนี้เราก็บอกว่า search text color นะตอนนี้ search text color ตัวหนังสือมันสีขาวมันอ่านยากนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน set ตรวจสอบ show all เวลาเราคลิกแล้วพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ S ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งอ่าถ้าเราพิมพ์ S ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันก็จะโชว์เฉพาะข้อมูลของ S ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มันเป็นการค้นหาหรือว่าฟิลเตอร์ข้อมูลออกมานะครับ ตรงกับที่เรา search ตรงนี้นะครับ ถ้า สอง ก็โชว์สองนะครับ ถ้าเป็น สาม ก็จะโชว์สามโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงไหนที่เราปรับได้อีกนะฮะ Search Text Size สิบสี่ เอา สิบหก ก็ยังได้นะฮะ สิบหก แล้วก็ font size ตัวนี้ก็ สิบหก Text Color นะฮะ Selection Color Selection Color เอาสี ลองปรับเป็นสีนี้ดูสิ Show all อ่าคำว่า search list text color selection color ปรับตัวไหนได้อีก background นะฮะ font bold ความสูง item height สูงกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์มีความรู้สึกว่ามันกว้างมากนะครับ ผมขอลดลงสัก แปด ดูสิ อันนี้ก็เป็นการปรับค่านะครับอยู่ที่เรานะฮะ อ่า อยู่ที่เราเห็นว่าตรงไหนมันเหมาะสม นะครับ เราก็ต้องลอง test ดูนะฮะ test ดูนะฮะ อ่า รู้สึกจะหกนะฮะ รู้สึกจะ กระชับเข้ามาแล้วนะครับ เราต้องมองว่าถ้าเกิดข้อมูลเยอะๆนะฮะ ถ้ามันห่างกันมากมันก็ ดูยากนะฮะ เอ่อ search list ก็โชว์แล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นการ เปิด show filter bar ขึ้นมาก็โอเค นะครับ text ที่โชว์โอเค Advanced มีค่าอะไรปรับได้อีก ค่า Advanced Search Hint นะครับ Search Hint คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันดูยากนะครับ เราก็เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ อยากได้สีอะไร เช่นเป็นสีเขียวได้ไหม นะครับ แล้วก็ลอง อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวนะฮะ Search List ตรงนี้นะฮะ ถ้าเราไม่อยากให้มันขึ้นคำว่า Search List เราก็เปลี่ยนข้อความเป็นคำอื่นได้ไหม นะครับ Search List อืม อ่ะ ตรงนี้ครับ Search List Filter bar Hint นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะครับ เช่น ค้นหานะครับ พิมพ์ข้อมูล อ่ะสมมติว่าเป็น เป็นภาษาไทย อ่ะ พิมพ์ค้นหานะฮะ ถ้ามันมาปรากฏอยู่ในหน้าจอนะครับ มันจะขึ้นว่ายังไงนะครับ อ่า มันก็จะบอกว่า อ้าว พิมพ์ผิด <laughs> พิมพ์ค้นหานะฮะ พิมพ์พอพานกลันนะฮะ พิมพ์ค้นหา อ่า พิมพ์ค้น พิมพ์ค้นหารหัส อย่างนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ อยู่ที่เราทำแอปเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่ะ เช็คอีกครั้งหนึ่ง พอเราคลิก Show On นะมันก็จะแสดงข้อมูลทั้งหมดนะฮะ โชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็นะฮะใช้งานได้แล้วฟังก์ชันการค้นหาหรือว่าโชว์ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเราแตะไปที่ Add นะฮะ ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มนะครับ เราก็กลับมาที่ Show All นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าแตะที่ Show All มันก็จะค้นข้อมูลเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราลองเพิ่มข้อมูลอีกสักคนดูนะฮะ อ่า ลองเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกสักคนนะฮะ ไอ ดี นะครับ เป็น เอส ศูนย์ ศูนย์ สี่ เนาะ อ่ะ ลองดูครับ เอส ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะฮะ name นะครับ สมชายสมหญิงนะครับ สมปอง อ่า สมปอง น้อง น้องสมชาย nickname ปอง แล้วก็ phone นะฮะ ศูนย์แปด เก้าเก้าแปดนะฮะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดเก้ากด save ดูซิ บันทึกเรียบร้อยเห็นไหมครับ ข้อมูลก็บันทึกลงนะฮะ ชีตเราเรียบร้อยเห็นไหม จากนั้นนะฮะ พอใจแล้วก็กลับไปที่ show all นะฮะ พอกดที่ show all นะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็ออกมาแสดงแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เดิมมี สาม ก็เพิ่มเข้ามา สี่ โอเคนะครับ ตอนนี้ ฟังก์ชันนะครับ แสดงข้อมูลของเราก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในคลิปหน้านะครับ ในเรื่องของการนะครับ ลบข้อมูลหรือว่าอัปเดตแก้ไขข้อมูลนะครับ เราจะทำยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ